Photoshop ว่าไง DallE สาม จาก OpenAI แต่งรูปได้แล้วนะครับ กับฟีเจอร์ใหม่ PhotoEditing DALL-E ใน ChatGPT โฟร์ เนาะ เปิดมาสร้างรูปแมวจับหนูให้หน่อย สมมุติสร้างเป็นรูปนี้ขึ้นมานะครับ แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย หน้าเจ้าแมวตัวนี้มันโหดจังเลยอะอยากให้มันอยากให้มัน smile นิดนึง ให้มันดูขี้เล่นกว่านี้นิดนึงเนาะ เรากด select ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็นี่ไฮไลท์ตรงนี้ไปเลย อ่า เทคนิค Inpainting แบบนี้เนาะก็คือมันจะขึ้นมาข้างล่างว่าจุดที่คุณเลือกเนี่ย เราจะ edit ว่าอะไร ผมบอกว่าขอหน้าแมวยิ้มแบบ friendly อ่ะ <laughs> ออกมาแล้วครับทุกคน เอ่อ ยิ้ม ยิ้มจริงๆนะ แต่ยิ้มแบบประหลาดนิดนึง อ่ะ หน้าแมวยิ้มแล้วครับ หน้าแมวยิ้มแล้ว อีกรูปหนึ่ง สมมุติรูปแรกที่ผมสร้างแล้วผมบอกว่า เฮ้ย ใกล้เกินไปอ่ะ อยากซูมเอาเห็นฉากหลังนิดนึงอ่ะ ผมพิมพ์ไปว่าซูมเอาเนาะ มันก็ซูมเอาให้เป็นรูปนี้ รูปนี้เราก็ยังแก้ได้ครับ สมมุติเราบอกว่าอยากเปลี่ยนตรงนี้ อ่า ให้เป็นทีวีโชว์ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะ บอกว่าให้เปลี่ยนเป็นทีวีที่กำลังฉายการ์ตูน Tom and Jerry ให้หน่อย ไม่แน่ใจว่า Tom and Jerry หมดลิขสิทธิ์หรือยังนะครับ ถ้าหมดแล้วเดาว่า จี พี ที น่าจะอนุญาตให้มันโชว์ขึ้นมาได้ แปลก เพราะว่า description ของเขาจริงๆ บอกว่าแก้แล้วด้วยเนาะ เข้าใจด้วยนะ vintage television to display Tom and Jerry การ์ตูนนะครับแต่ที่ลองใช้มาบางจุดมันก็ยังแก้ไขไม่ได้จริงๆเนาะ เหมือนมันจะยังเออๆอยู่ระดับหนึ่งอ่ะตามลายเส้นคิดว่า Tom Jerry ลายเส้นหมดแล้วเนาะ มันถึงยอมโชว์แบบนี้ให้เลยเนี่ย เนียนมากๆนะครับ แต่ภาพได้หายไปอ่ะไม่เป็นไรเป็นแบบนี้ก็ได้ สมมุติเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากเปลี่ยนหูของเจอรี่อ่ะให้มันเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน ไม่แก้บั๊กอยู่ระดับหนึ่งเนาะ บั๊กอยู่ระดับหนึ่งอ่ะลองแก้อันนี้กันครับ ผมบอกว่าผมอยากให้มีบริเวณเนี้ยอ่าสร้างรูปพรมเช็ดเท้า มีคำว่า Tom and Jerry อ่าโอเคออกมาได้อ่าอย่าลืมว่า DallE สาม สามารถสร้าง text ได้เนาะ มันก็สร้างแบบนี้มาให้อาจจะแบบแปลกๆนิดนึง นอกจาก Inpainting แล้วนะครับ เรายังสามารถ Outpainting ได้ด้วย เราบอกว่าให้ลบจุดนี้ไปอ่าลองดูซิว่าเขาทำได้จริงไหม ให้ลบทั้งหมดที่อยู่บนประตูทิ้งไป แต่โครงสร้างหรือ texture ของประตูจะต้องเหมือนเดิม เหมือนกับโซนข้างล่างที่ผมไม่ได้ไฮไลท์ไว้อ่าโอเค ลองดูกันครับ จากรูปเดิมคือรูปนี้อ่ะบอกให้ลบของทิ้งไป ลบไปครับ แต่เพิ่มอะไรมาก็ไม่รู้เนาะอ่ะแต่ก็ลบได้เนียนขึ้น คิดว่าสั่งอีกรอบหนึ่งก็อาจจะดีขึ้น ประมาณนี้นะครับ กับฟีเจอร์ใหม่ของ DALL-E นะครับ ในการแต่งรูปทั้ง Inpainting และ Outpainting เนาะสำหรับผมมันไม่ได้เทียบกับ Photoshop หรอก เพราะมันยังสามารถเอารูปเข้าไปไม่ได้เนาะ แต่รูปที่ได้จาก เอ ไอ ที่มันไม่ตรงใจ ถึงแม้ว่ามันจะแก้ prompt ให้มันละเอียดมากขึ้น ก็ไม่เท่ากับชี้จุดให้มันเลยว่าให้มันแก้แค่จุดนั้นโดยเฉพาะ เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือเล็กๆ ที่น่าจะช่วยให้เราได้ภาพจาก เอ ไอ ได้ตรงใจของเรามากขึ้นนะครับ ใครใช้ ChatGPT Version Plus Version Team อยู่แล้วไปลองใช้โหมดนี้กันได้นะครับอ้อมีในเว็บ iOS แล้วก็ Android ด้วยนะ ไปลองแต่งรูปใน ChatGPT กันดีกว่าครับ